สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับรายการรับแจ้งเกิดเกิดเกิดเวทีแห่งความกล้าที่เปิดอ้าท้าให้ทุกคนเข้ามาแจ้งเกิดกันนะครับ ปูนปูนปีนปีนมาแล้วจ้ารับแจ้งเกิดมาแวะเฮียปอก็มาด้วยวันนี้ยังอยู่ในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้เป็นวันหยุดแต่เฮียปอไม่มีหยุดก็เลยพาคุณผู้ชมมาแถวลาดกระบังนัดไว้แล้วคนที่จะแจ้งเกิดกับเราเป็นหนุ่มน้อยชื่อแตงนั่นไงเลี้ยวซ้ายเข้าซอยลาดกระบังซอย8ตรงไปเรื่อยๆว่าแต่ว่ารู้สึกว่าจะยิ่งลึกไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยงั้นถามป้าคนนี้ดีกว่าป้าป้ารู้จักน้องแตงหรือเปล่าครับ
จะมาแตงจะมาตั้งอะไร ไม่เห็นทำอะไรให้สักหน่อย
แหม่เปิดมาก็มีกวนเลยนะเนี่ยนั่นไงเจอฝรั่ง <laughs> ให้บักทีดา you know แตงแตงแตงอะไรไอ้ตองฮะฝรั่งพูดไทยได้แล้วปะโถไอ้เสียแซวหมดเลยว่าแต่ว่าอยู่ไหนเนี่ยพี่รู้จักบ้านน้องแตงหรือเปล่าครับอ๋ออยู่ข้างในครับบ้านสวนไตรรัตน์ครับลุงแม่เรียกลุงอีกแล้วนั่นไงบ้านสวนไตรรัตน์เข้าไปเลยดีกว่าสวัสดีครับ
อ๋อมาหาแตงเหรอคะเฮียปอเปล่าคะเชิญเลยค่ะ
น้องแตงน้องแตงครับครับเฮียปอเปล่าครับสวัสดีครับตัวจริงล้อหล่อนะครับแม่พูดได้ถูกใจมากแตงเอ้ยไปแจ้งเกิดกัน thank you
สวัสดีครับ ชื่อเมธาสิทธิ์หวังดีนะครับ ชื่อเล่นชื่อแตงครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ สายวิทย์คณิตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับ
หนุ่มแตงกำลังเรียนอยู่ชั้นม.4 ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเรียนอยู่สายวิทย์คณิตซะด้วยแล้วในอนาคตตัวเองคิดไว้ยังจะว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเล่ามา
โตขึ้นอยากเป็นหมอครับ แล้วก็อยากเป็นนักร้องด้วย เหตุผลที่ผมอยากเป็นหมอนะครับ ก็เพราะว่าอยากจะรักษาคนที่เขาไม่มีตังค์ครับ อยากให้เขาหายจากป่วยครับ เหตุผลที่ผมอยากเป็นนักร้องนะครับ ก็เพราะว่ามันเหมือนเป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆครับ แล้วก็เวลาผมอยู่บนเวทีครับ มีความสุขครับ
แม่เหตุผลในการเป็นหมอก็ต้องบอกว่าหัวใจเธอน่ากราบจริงๆเลยนะเนี่ยสุดยอดไอทิศว่าแต่ว่าตัวเองจะเป็นทั้งหมอจะเป็นทั้งนักร้องเลยเหรอมันจะไปด้วยกันได้เหรอโลภนะเนี่ยเราอะ
ทำควบคู่กันไปได้ครับ ก็เพราะว่าถ้าผมเป็นหมอนะครับ ผมก็จะร้องเพลงให้คนไข้ฟังครับ แล้วก็เขาจะได้ไม่เครียดครับ ยิ่งหมอหน้าตาดีๆอย่างผมเนี่ยผมรุ่งเลยครับ
แม่ถ้าตัวเองหน้าตาดีเฮียปอก็มาริโอแล้วล่ะพ่อคุณ <laughs> เอาล่ะเฮียปอขอถามถึงกิจกรรมที่ตัวเองทำในโรงเรียนบ้างดีกว่านะจ๊ะตัวเองทำอะไรมาบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
สมัยประถมนะครับ ผมได้เป็นนักเรียนเรียนดี 6 ปีซ้อนนะครับ และสุดท้ายครับ ผมได้เป็นนักร้องของโรงเรียนครับ สมัยมัธยมนะครับ ผมก็ได้เป็นตัวแทนนักเรียนนะครับ กล่าวนำในวันไหว้ครู และสุดท้ายนะครับ ผมก็ได้เป็น นักร้องของโรงเรียนครับ
แม่ก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อกิจกรรมเลยนะเนี่ยแต่ที่ว่าเป็นนักเรียนดี6 ปีซ้อนเนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดสุดยอดไอทิศแต่เฮียปอสังเกตว่ามีกิจกรรมหนึ่งที่ตัวเองทำมาตลอดนั่นก็คือการร้องเพลงนั่นเองแล้วตัวเองเริ่มรู้ตัวว่าชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ละจ๊ะจำได้ไหม
ผมเริ่มรู้ตัวว่าชอบร้องเพลงตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วครับผมชอบไปเล่นบ้านป้าข้างบ้านบ่อยๆแล้วคุณป้าก็เปิดเพลงลูกทุ่งให้ฟังครับโดยเฉพาะเพลงของพี่จินตลาครับแล้วผมก็ชอบร้องเพลงตั้งแต่นั้นมาเลยครับ
แม่ก็ต้องบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงของพี่จินตราอาสยามนั่นเองเอาล่ะเฮียปอขอถามเรื่องประสบการณ์ในการร้องเพลงหรือว่าการประกวดบ้างดีกว่านะจ๊ะประทับใจที่ไหนบ้างจ๊ะ
ประสบการณ์ด้านการร้องเพลงของผมนะครับที่ผมประทับใจก็คือเวทีแรกของผมครับที่ได้ไปประกวดร้องเพลงตอนนั้นผมอายุ8ขวบครับก็ได้รับรางวัลชนะเลิศกลับมาครับแต่เวทีที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คือเวทีที่วัดอุทัยธรรมารามนะครับกรรมการเขาก็หาคนชนะไม่ได้เลยเรียกคนที่เข้ารอบ3คนขึ้นไปบนเวทีครับหนึ่งในนั้นก็มีผมด้วยครับเขาก็ให้ผู้ชายไปร้องเพลงผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงมาร้องเพลงผู้ชายครับแต่สุดท้ายผมก็ได้รับรางวัลชนะเลิศกลับมาครับ
นั่นไงผลก็มาจากที่ตัวเองฝึกร้องเพลงของพี่จินตลาอาสยามมาก่อนนั่นเองแม่ เป็นไปได้นะเนี่ยเหลือเชื่อเลยเอาล่ะชอบร้องเพลงสักขนาดนี้เฮียปอถามถึงวีรกรรมหน้าแตกหน้าแตกบ้างดีกว่ามีกับเขาไหมจ๊ะ
ผมได้ไปประกวดร้องเพลงที่หนึ่งครับก็ในขณะที่ผมเข้าไปเปลี่ยนชุดในฉากครับฉากมันก็ดำและล้มครับสายตาทุกคู่ครับจับจ้องมาที่ผมเดี๋ยวเนี้ยคนดูไม่เห็นอะไรของผมหมด
ที่บอกว่าคนดูไม่เห็นอะไรก็เพราะเราไม่มีอะไรให้เห็นนะเปล่าจ้าหนุ่มแตง <laughs> เอาล่ะเฮียปอมาถามถึงฉายาที่เพื่อนๆตั้งให้ดีกว่าตัวเองมีฉายาอะไรกับเขาบ้างจ๊ะ
ฉายาที่เพื่อนๆเรียกนะครับเจ้าชายลูกทุ่งครับก็เพราะว่าชุดทุกชุดนะครับที่ผมใส่ขึ้นร้องบนเวทีครับคุณแม่ผมจะเป็นคนตัดให้ครับแล้วก็คุณแม่จะได้แรงบันดาลใจมาจากละครทีวีหลายๆเรื่องครับจนเพื่อนๆน่ะเรียกผมกันว่าเจ้าชายลูกทุ่งครับ
แม่ ฉายาเจ้าชายลูกทุ่งฟังแล้วเฮียปอรู้สึกมันไส้มันตับมันปอดเหลือเกินพับผ่าซิโอ้โหเอาล่ะงั้นหม่อมฉันให้เจ้าชายเสด็จไปพักสักครู่ก่อนแล้วกันนะพะยะค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาแจ้งเกิดแป๊บเดียวครับ กลับมาแล้วยังอยู่กับหนุ่มแต้งฉายาเจ้าชายลูกทุ่งกันต่องั้นถามต่อเลยแล้วกันว่าตอนนี้ตัวเองมีศิลปินที่ชื่นชอบเป็นใครกันบ้างจ๊ะ
ศิลปินที่ผมชื่นชอบในตอนนี้นะครับก็คือพี่หนูมิเตอร์อาสยามครับพี่เขาแต่งเพลงเก่งครับแล้วก็มีเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งกินใจมากเลยครับ
แม่พูดถึงพี่หนูมิสเตอร์อาสยามก็ต้องบอกว่าครบเครื่องที่สุดแล้วละตัวเองทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทำได้หมดสุดยอดแล้วตัวเองชอบพี่หนูมิสเตอร์อาสยามสักขนาดนี้แล้วตัวเองจะแจ้งเกิดอะไรบอกมาเลยจ้า
วันนี้แตงจะมาขอแจ้งเกิดด้วยการร้องเพลงของพี่หนูมิเตอร์อาสยามในเพลงไร่อ้อยคอยรักไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ หนาวเริ่มเยือนมาแล้วน้อง พี่ร่ำร้องเรียกน้องบัวลอย ใครเล่าใครเข้าหมายเมื่อคอยพี่ใจลอยไรอ้อยคงเหลือแต่สาง น้องเจ้าไม่หันมาแล พี่ช่างแงดาวแท้นวลปราง ลมหนาวเอ่ยข้าเคยกอดนางกลับอ้างว้างลมพาพัดนาง สู่กรุง ไรอ้อยแห่งเช้าเพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่อยู่ในเมืองกรุงเพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านมุงยาคา ก็จบไปแล้วนะครับกับบทเพลงที่ชื่อว่าไร่อ้อยคอยรักในเวอร์ชันของแต้งยังไงวันนี้แต้งก็ขอแจ้งเกิดด้วยคนนะครับสบายดีทีวี
สำหรับหนุ่มแต้งฉายาเจ้าชายลูกทุ่งที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจคนนี้เฮียปอก็ขอการันตีในเวทีรับแจ้งเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เห็นเขามารับแจ้งเกิดกันขนาดนี้ถ้าอดรนทนไม่ไหวนึกอยากจะแจ้งเกิดกับเขาบ้างก็ส่งประวัติพร้อมรูปถ่ายหรือคลิปวิดีโอแนะนำตัวเองมาได้ที่อีเมล sabaidee@gmail.com หรือตู้ปน33ไปรษณีย์3แยกลาดพร้าวกรุงเทพ10901สำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีจ้า